เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถพลังงานไฟฟ้า Electric Vehicle หรือ EV ซึ่งรุ่นนี้น่าจะสูสีกับ BYD E6 รถพลังงานไฟฟ้าสัญชาติจีน ที่มาเปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show 2018 เช่นเดียวกัน วันนี้เราจะพาไปดูรถพลังงานไฟฟ้าจาก Hyundai ค่ายรถเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันดี รุ่นนี้คือ IONIQ Electric รถเก๋งพลังงานไฟฟ้าที่มาพร้อมกำลัง 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 295 นิวตันเมตร สามารถแล่นได้ระยะทางไกล 280 กิโลเมตร จากการชาร์จไฟหนึ่งรอบ โดยใช้เวลาชาร์จแบบรวดเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรงเพียง 23 นาที หรือจะชาร์จด้วยไฟบ้านก็ 12 ชั่วโมง ไต่ระดับความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 10 วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรถตระกูล IONIQ จาก Hyundai เปิดตัวตั้งแต่ปี 2016 ด้วยระบบพลังงานทางเลือกหลายแบบ ทั้ง Hybrid Plug-in Hybrid และ Electric ซึ่งระบบ Electric หรือพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% นั้น เป็นตัวใหม่ที่พร้อมบุกตลาดเมืองไทยในปีนี้ โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,749,000 บาท นอกเหนือจากความเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้ว IONIQ Electric มีหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจ เช่นระบบ Blind Spot Detection หรือการตรวจจับรถในจุดอับสายตา ทำงานร่วมกับระบบ Lane Change Assist หรือการตรวจจับรถในเลนข้างเมื่อเราต้องการเปลี่ยนเลน นอกจากนี้ยังมีระบบ Front and Rear Parking Assist System ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกสวยตามสไตล์ฮุนได ชายประตูทั้ง 4 บานมีแถบสีทองแดง รวมไปถึงการตกแต่งภายใน เบาะหนังก็ขลิบด้วยสีทองแดง สื่อถึงความเป็นรถพลังงานไฟฟ้า หลายคนชื่นชอบรถรุ่นนี้เพราะระบบเกียร์เป็นแบบปุ่มกด ง่ายต่อการใช้งาน ในส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถก็มีครบ โดยมีระบบ Wireless Charging สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้สายให้ยุ่งยากด้วย ติดตามข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่น่าสนใจได้เป็นประจำ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Smile INSURE นะคะ